สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ต้องมาทำความสะอาด ขนแมวที่ติดกับเบาะรถนะคะ หลังจากที่กลับบ้านมา เอาแมวกลับบ้านมา2ตัวนะคะ ขนแมวเต็มรถเลย พยายามเอา พรมมาปูแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีขนแมวเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไป ล้างดูดฝุ่นกัน แต่วันนี้ mamee มี สิ่งที่จะนำเสนอนะคะ เจลล้างมือของเราเนี่ยสามารถเช็ด โลโก้ ตัวหนังสือฟิล์มกรองแสงตรงเนี้ยได้นะคะ ที่ติดตามกระจกเนี่ยนะคะ สามารถเอาไปฉีดเช็ดทำความสะอาดได้หายเกลี้ยงหมดจดเลยค่ะ เดี๋ยวmameeจะทำให้ดูนะคะว่า ใช้แบบไหนฉีดแบบไหนแล้วก็เช็ดแบบไหนนะคะ ด้านหน้านี้เช็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็ดด้านหลังกันนะ เป็นเจลล้างมือเจลเช็ดมือฉีดมือปกตินะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ ตัวหนังสือแบบนี้เป็นฟิล์มของ ฟิล์มกรองแสงลามิน่านะคะ มันจะติดอยู่รอบคันเลยค่ะ รอบคันเลย ก็ดูเกะกะลูกตานะคะ เราทำความสะอาดง่ายๆด้วยแอลกอฮอล์ แบบไหนก็ได้ค่ะ แบบเจลแบบน้ำแบบอะไรแบบนี้ค่ะฉีดเข้าไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เขาจะละลายแล้วเราก็ใช้สำลีหรือทิชชู่เช็ดได้เลยค่ะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะ โอเค ใช้สำลีเช็ดนะ โอเคค่ะ สะอาดเอี่ยมอ่องเลย ข้างนอกฝนตกนะคะ เป็นเม็ดฝนเลย เข้าไปเลยนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บ อึดใจเดียวนะคะ อึดใจเดียว ใช้สำลีเช็ดเลย ใช้สำลีเช็ดเลยค่ะ ปื๊ด หายไปในพริบตา เช็ดเบาๆนะคะ ไม่ต้องเช็ดแรงนะ หายไปแล้ว เห็นไหมคะ แจ่มเลย เห็นไหม ไม่เหลือเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามามุมนี้กันต่อนะ มุมนี้นะคะมุมนี้ ฉีดอีก ฉีดเข้าไป ถ้ามันเป็นเจลเหลวๆจะดีกว่านะให้ตัวที่เหลวๆนะคะ น้ำยาเหลวๆน่ะ แอลกอฮอล์เหลวๆน่ะไอ้นี้มันเป็นสเปรย์แบบ ฉีดออกมาแล้วเป็นน้ำนะคะ แป๊บหนึ่งเริ่มละลายแล้ว เห็นไหม เช็ดเลยค่ะ เช็ดเลย หายไปเลยค่ะ อึ๊บนะ ทิ้งไว้สักแป๊บนะคะ ตัวแอลกอฮอล์กำลังทำงานนะ เกลี้ยง ไปอีกรอบ เกลี้ยงเลยเรียบร้อย นะ แค่นี้ก็ไม่เกะกะลูกตุ๊กตาเราแล้วนะคะ หายไปเลย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ปล่อยไว้สักแป๊บนะ ปล่อยไว้สักแป๊บ เขาละเริ่มละลายแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเรามาเช็ดกัน หายไปเลยค่ะหายไปเลย หายแล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนที่จะเอาไปล้างอัดฉีดนะคะ ขนแมวเยอะมากเลย ขนกาฟิลขนพี่บอยอะไรอย่างงี้ เดินทางกลับบ้านทีก็ เหนื่อยเลยค่ะ เหนื่อยกับแมว ขนแมว รอยขีดข่วนอะไรอย่างงี้ รอยขีดข่วนก็มีบ้างนะคะ ดีหน่อยนะคะ มีตัวช่วยตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าล้างอัดฉีดก็ ทำความสะอาดเขาหน่อยนะ มันมีขนแมวอะค่ะ ตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ที่ Lazada หรือ Shopee นะคะ 700 บาทค่ะ 700 บาท ทนแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ ที่ รูดเก็บสิ่งสกปรกโซฟา เตียงนอน นะคะผ้าห่มผ้าขนหนูอะไรงี้ เบาะรถนะคะสำคัญ เบาะรถสำคัญมาก เก็บฝุ่น แล้ว ถอดออกก็จะเห็นแบบนี้เลยค่ะ สิ่งสกปรก แล้วเราก็เอาไปเททิ้งทำความสะอาดนะคะ แบบขนาดพกพานะคะ ขนาดพกพา ขนาดพกพานะ บ้านไหนเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว ต้องมีติดบ้านนะคะ <laughs> มืดหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างนอกฝนตกด้วย เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ร้อนมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเอารถไปล้างต่อนะคะ แค่ทำความสะอาด ระดับหนึ่งนะคะ ส่วนพื้นส่วนอะไรเนี่ยต้องให้ ทางร้านเขาล้างให้นะคะ200 บาท ใกล้ๆบ้าน ขับรถไปแป๊บนึง ขอบคุณที่รับชมนะคะ ใครสนใจก็ เป็นเจลล้างมือ เป็นเจลล้างมือ เช็ดมือ แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ล้างมือ จะเป็นแบบเป็นเจลแบบนิ่มๆลื่นๆที่แบบเป็นแบบเข้มข้นหน่อย อันนั้นจะดีกว่านะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณแป๊บหนึ่ง ฉีดฉีดฉีดไปสักครึ่งนาทีครึ่งนาที30 วิอะไรเงี้ย ออกหมดจดเลยค่ะ แนะนำนะคะ แนะนำ ความดำยังติดอยู่เลยค่ะ ใช้ทิชชู่หรือกระดาษชำระนะคะ เช็ดออกหมดเกลี้ยงเลยค่ะ สะอาด ไม่เกะกะลูกตาแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม